บสูตธรรมจักกบปะวัตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมมยังภะวาภารานสียังวิหรติอิสิปะตะเนมมฆะทาเยตะตะระโขภะวาปัญจวคิเยภิกูอามันเตสิเทวะเมพิกขเวอันตาปพพชิเตน,านาะนสนเสวิตัพพาโยจายังกามีสุกามะสุขันลิ กาณุโยโคโฮหินคขมโมปพทุชนิกโกอนริโยอนาาัตถะสันหิโตโยจายังอัตตะอิกิระมะถานุโยโคโทุกโขอ,อนริโยอนาาัตถสันหิตโตเอเตเตพิกเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะ มัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตมาจะสาพิคเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมัยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัดทางคิโกมัคโคสยะทีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกเวมะชิมาปฏิปทาตถาคตีนอภิสัมพุทธาจะขุกรณีญาณกรณีอุปะสมายะอภิญญาสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทังโคปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปี ทุขาฉลาปิทุกขามะระชัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขะโทมะนุสุปายาสาปิทุกขาอปเยหิสัมประโยโคทุกโขปเยหิวิประโยโคทุกโขยมปิดฉัางนละพติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอีทางโขปนะพิกเวทมทุขะสมุทโย อริยสัจจังยายังตันหาโปโนโภวิกานันธิราคะสหคตาตตระตตรา,ตตราพินันทินีไสย,ยทีทางกามตันหาภวะตันหาวิภวะตันหาอิทังโคปนะพิทเวทุขันิโรโทรอริยสัจจังโยตัสาเยวะตันหายะอเสสะวิราคะนิโ,โรโธจาโคปฏินิสสกโคมุติ อนาลโยอิทังโขปันะพิกเวทุกขะนิโรโธคามินีทุกขะนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคสยทีทางสมาทิฏฐิสัมมาสังกป,ปสัมมาวาจาสัมมากักมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโม,โม สมาสมาติสมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปัิยานังุทัปัิปัญญาุทัปัิวิชาุทัพปัธิอโรโกอุทัปัิตังโขปฏิทางทุกขังอริยสัจจังปรินยยันติเมพิกเวปุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปัิยานังุทัปัิปัญญาุทัปัิวิชาุทัพปัธิอโรโกอุทัปัิตังโขปฏิทางทุกขังนอริยสัจจังปรินญา ตันติเมพิกเทเวปุเพอรันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทถปปิยานังอุทถปปิปัญญาอุทถปปิวิชาวเทปิอารโกอุทถปปิอิทางทุกขะสมุทะโยอริยสัจจันติเมพิกเทเวปุเพอรันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทถปปิยานังอุทถปปิปัญญาอุทถปปิวิชาอุทปิอารโกอุทถปปิตังโขปปิทางทุกขะสมุทะโยอริยสัจจัง ปหาตับพันติเมพิกเวปุเพอนันสุตเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปปิญญาณุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโรโกอุทัปปิตังโขปิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปปิญญาณุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโรโกอุทัปปิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง ติเมพิกเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมเบสุจักขุอุทัปปิยาน์อุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโรโกอุทัปปิสังโฆปณิธางทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมพิกเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมเบสุจักขุอุทัปปิยาน์อุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโรโกอุทัปปิสังโฆปณิธางทุกขะนิโรโธอริยสัจจัง

ถ้าเมสุจักขุงอุทธาปิญญาณุทธาปิปัญญาอุทธาปิวิชาอุทธาปิอโรโกุทธาปิตังโขปิทังทุกขานิโดโทคาเมนีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวบุเพอนันุนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธาปิญญาณุทธาปิปัญญาอุทธาปิวิชาอุทธาปิอโรโกุทธาปิยาวะกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตังทวะทาการังยทาภูตังยานัสสนานะ สุวิสุทธังอโหสิเนวะตวังพิขเวสเทวเกโลเกสมารกเกสะพรม,มะเกสะสะมะนา,าพัมมะนิยาปะชายยาสะสเทวมนุษายายาอนุตราัาาสงาสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญสิงยัโตจะโขเมพิขเวอเมสุจตุสุอริยสเจสุเอวันติปริวตัตังทวาะสาการังยาทาภูตังยาณทาัศนังสุวิสุทธังอโหสิ อาถาหังพิกเวสเทวะเกโลกเกสมาราเกสพรม,มเกสสะมนาพรมมะนิยาปชายาสะสเทวะมนุษยาษยะอนุตรางสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจปะปณะเมทัสนังอุทปธิอะคุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัธินาหานิภูนพระโวติอิทมะวจะภัควาอัตตะมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภัควะโตภาสิตังอภินันทุงอมิส,สะมินจะปนะวัยะวัยยากะระนัสมิงพันยะมาเนอายะสมะโตโกนญายะวิระชัง วีตมะลังธรรมะจักขูงอุทปบทิยังกินจิสมุทยะธรรมังสัพพันติสัพพันตังนิโรธะธรรมันติปวัตติตังจะภควะตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัตถมนุษาเวสูงเอตัมภควะตาพาราณสิยังอิสิปะตะเนมิคทยเยอนุตราังธรรมจักกลางปะวัตติอปปติวัตติยัง สัมมะเนนะวาพรามมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรามบูนาวาเกนะจิวาโรกัสบินติพุมมานังเทวานังสัตถังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสทามนุสาเวสูงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัตถังสุตวาตาวะติงสาเทวาสทามนุสาเวสูงตาวะติงสา นางเทวนางสัตถังสุตตวายามาเทวาสัทธาบุสาเวสงยนี่ยมานังเทวนางสัตถังสุตตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสงตุสิตานังเทวนางสัตถังสุตตวานิมารตีเทวาสัทธามนุสาเวสูงนิมมารตินังเทวนางสัตถังสุตตวาปรานิมิตวะสัวตีเทวาสัทธามนุสาเวสูงปรานิมิตวะสัวตีนางเทวาสัตถังสุตตวาพรหมะ กายกาเทวาสถามนุสาเวสุงเอตัมภควตาพาราราศียังอิสิปะตะเนปะตะเนนิมิคะทะเยอ,อนุตรังธรรมจักกลงปวัตติปวัตติต่างอปตปิวัติยังสมะเนนะวาพรหมมณีน,นะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรหม,มุหนูนาวาเนาจนะจิวาโลกสัสเมนติอิติหเตนะ ภะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวรพัมโลกาสทัทโัอภุกคัดขัดชีอัยันจะทัสสะหัดส,สีโลกธาตุสังกิมสังกัมปีสังปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมโนจะโอลาโลอุปโซโลเกปาตุระโหสีอติกรัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัถโขภควาอุทานังอุทาสินเนี อัญญาสิวตัตโผโกนทันโยอัญญาสิวตัตโผโกนทันโยติอิติหิหังอายสมะโตโกนทันยะสะอัญยาโกนทันโยเตวะนามังอโฆสีติ กาพุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลกะปิทุอนุตโรปุริสธรรมะสาระทิสัสสเถสตถาเทวัมนุสสานังพุทโภภควาติสิปธรรมานุสติสวะขาโตภควาตาดัมโมสันติโกอกาลิโกอิฮิปัสสิโกอบันญิโกปิจตังเวทีตัพโพวิญญูหิติ สิบเอ็ดสังฆาดุสติสุปฏิปันโนพคะขบวตุสาวกสังโฆชุปฏิปันโนพคะขบวตุสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพคะขบวตุสาวกสังโฆสามีจิปะปิปันโนพคะขบวตุสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุาสคานิอัตถาปุริสปุคาราเอสสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะรันนิโยอดุตรังปุจจักเตตังรุกขะสาติสิบสองสักกตวาสักกะตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ติตังเทวมนุษสานางพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสเพทุกขาวูปะสมินตุเตสกตตวาธรรมรัตนางโอสถังอุตมังวัลังปะลิลาหูปะสมะนางธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสเพเพระยาบูปะสมินตุเตสกตตวาสังฆารตนางโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆะ สังฆเตเชนะโสธินานสันตุปัตถวาสัพเพรโรคาบูปะเสมตุเต 13. บสามพักฐาชินบัญชรใช้ยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามาลังสหสวาหนังจตุสัจจาสพังรัสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกระราพุทธธโยพุทธ,ธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิธิตาไมหังมัตถะ เกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพภะคุณากโรหะทะเยเมอนุทโรรุอนุรุตโธสาลีปุทโตจะทักคิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมคลาโนจะวามะเกทักคิเนสสะวเนไมหังอาสงอนันทลาหุลา กัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสตโตปิทิคาภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิดิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโว,วกุมาละกัสโปเทโลมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิฐาสิคุนากโรปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปรีนันทะศิวลีเทลาปัญจ อิเมชาตาณลาเตตระกามะมะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวเกสาวกาเอตาสีติมหาเทลาชิตวันโตชิโนุลสาฉลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันธิตารัตนางปูระโตอาสิทักคีเนเมตตาสุตตะกอรทัชชกังปัจฉโต อาสิวามีอังคุลิมาลกังขันธโมละปะลิตตันจะอาตานาทิยังสุตกังอากเกษตรนังอาสิเสสาปาการะสันธิตาชินา,นานานาวระสังยุตตาสัตตป,ปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิรัชตุปัทถวาอเสสาวินัหยังยันตุอนันตะ ชินะเตชะเตชสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธะปัญชเลชินะปัญละมะชัมหิวิหะลันติมหีตะเลสทาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขุตโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธามานุภาเวนะชิตาลิสังโขสังฆานุภาเวนะชิตันตรยโยสัทธรรมา นุภาวะปาลิโตจะลามิชนาปัญเชลตีสิบสี่บทสวดพระหูมหากาพระห,หุสหัสมาพินีมิทสาหุนันตังคีเมขลังอุทิตโคระัตะเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมามพิยุทธชิตสาพ,พาระราติงโคลมปนาลาวามะ ะนาละว่ากา마ขามาถัตทายักขางขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะซาภาวตุเตชะยมังคลานีนาลายขี่ลิงคช่าวลาลังอิตีมาตตาภูตังทาวักขี่จักกามะมาสันนีว่าสุทารุนันตังเมตตมภูเสกกวิธินาชิตวามมนินโทตันเตชะซาภวตุเตชะยมังคลานีอุคิตะขักขามา ติหัตถาสุธารุนันตังทาวันติโยชะนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขะตะมนโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยัมังคลานิกัตวาหน้ากถะมุทารังอิวะคับพินียาจินจายาทุธาว่าจะนังชนากายานาเช สันเตนะโสมาวิธินาชิตว,วามุนินโทตันเตชัสาพวตุเตชยมังคลานีสัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทาเกตุงวาทาพิโลปิตามัง ติปิตะมะนางอาติอันท่าภูตังปัญญาปัทีป,ะ,ปะชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะซาปวัตเตชยมังคะลานินันโทปะนันท่าผู้ชักังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเถระผู้ชะเคนะท่ามาปยันโตอิถูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะซาปวัตเตชยมังคะลานิทุกขาหาทิที่ผู้ชะเคนะสุทธา ทหทาถังครมังวิสุทธิชุติมิมิทธิภากาพิธานางยานาคเทนาวิธินาชิติวามุนินโทตันเตชะซาปวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐาคาถาโยวาจนโนทิณทิเนสลรเตมทันตีกิตาวานะเนกาวิบิธานีจุปัทถวานีโมขังสุขังอาทิคา มัยยะนโรสปัญโยมหาการลุดิโกนาโถหิตายสัพาปานินางปูเลตวาปารมีสัพาปัตโตสัมโพทิมุตตมังเอเตนสัจวิเชนะโหตูเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลศกยานะ สกยานางนันทิวัฒโนเอวังตะวังวะวิชยโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปร,ราชิปะตะปาลังเกศีเสปทวิโปคาเลอภิเสเกสัพพะพุทธานางอัคขาปโตปะโมทตีิสุนักตังสุมังคะลางสุป,ปาพาตังสุขุตีตังสุขันโน สุมูหุโตจะสูยิดถังพัลมะจาริสุปทักกินางกายะกรมมังวาจากรมมังปทัก k ีนังปทัก k k ีนางมนุกรมมังปะนีปะนิทีเตปทัก k ีนาปทัก k ีนากตวานาละพันตัดทปทัก k ีเนพระวตุสัพพังมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติพระวันตุเตพระวตุสัพพังมังคลัง รักขันตุสัพพระเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสธาโสตีพระวันตุเตสัพพระวันตุสัพพระวันตุสัพสับพระวันตุสับพระวันพระวัตุสัพพระมังคะล่างรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพระสังฆานุภาเวนะสธาโสตีพระวันตุเตสิบห้าปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคเลตะหิงตะหิงตาธรรมะธานีนะพระวันตุปูชิตาโสดหิงกโลนเทนะเตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมัชานวากาจะพิกขโวาสารามิกาธานะปตีอุปาสก,กาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชะลาผูชาเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสะชาตาอาัฐโบปะปาติกานิยะยานิกงังธรรมวรังปฏิจะเตสัเพปิทุกสะกลนตุสังขยังถาตุจิหลังสตังธรรมโมธรรมมัตทะราจะปุคลาสังโคโหตุสุสะมัคโค สัโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขัตุสัทรมโมสัพปิธรรมะจาริโนวุตติงสัมปาปุไนยามะธรรมเมอริยะอริอริยัปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพพิปาริโนพุทธ,ธะศาสเนสัมมาทารางปะะเวชันโตตกาเลเทวปะวัตส,สุตสตุ วุธิภาวายะสตนงสัมมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันตีปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชโนประชังรักขันตุสัพพา 16. ทา16เทวะตาอุยะโยชนะขถา,าทุกขปตาจะนิทุกขาพยปตาจะนิพยาโสกปตาจะพิโสกาโหน หนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญะสัมปทังสัพเพเทว,วามุนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทยาสีลังรขันตุสัพพทาภาวนาพิระตาหุนตุขัดฉันตุเทวตาคตาสิเจ็ดสูมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังฆลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีโหนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังฆลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังฆลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังขาดุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทาพรปตาปจิกานันจะอย่างพลังอรหันตานัจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพปโสสัพเพพุทาพระปตาปจิกานันจะอย่างพลังอรหันตานัจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพปโซสัพเพพุทาพรปตาปจิกานันจะอย่างพลังอรหันตานัจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพปโซ สัพเพภูธาภระปตาปัจเจกันจะอย่างพระังอรหันตานจะติเชนารักขังปัญธามีสัพปโสสัพเพภูธาภระปตาปัจเจกันจะอย่างพระังอรหันตานจะติเชนารักขังปัญธามีสัพปโสสัพเพภูธาภระปตาปัจเจกันจะอย่างพระังอรหันตานจะติเชนารักขังปัญธามีสัพปโส สัพเพผุทธาภระัพตาปจิกันนจะอย่างพลังอรหันตานจะติเชนารักขังพันธามีสัพปโสสัพเพผุทธาภระัพตาปจิกันนจะอย่างพลังอรหันตานจะติเชนารักขังพันธามีสัพปโสสัพเพผุทธาภระัพตาปจิกันนจะอย่างพลังอรหันตานจะติเชนารักขังพันธามีสัพปโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะรรมฐานแลอนุภาพแห่งความเพียรและอันิ Momo, ี้ส่งแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประลิษตและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมลและทร,รมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและว,วัตถุมงคลพระพิตายยอสิีเหรียญยอดสิถีเหรียญไวค้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่3มสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนไปด้วยอนุภาพแห่งผปปริจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน